อ๋อนองเลย ประมาณเนี้ย พอดีมาก Toyota Altis นะครับ เครื่อง 1,600 นะฮะ ก็มีอาการเกียร์ไม่เข้านะครับ เจ้าของบอกว่าวิ่งบนทางด่วนนะฮะ แล้วก็ เกียร์ไม่เข้าเลย แล้วก็ก้มไปดูก็น้ำมันเกียร์เต็มใต้ท้องนะครับ ตอนนี้ยกขึ้นดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะรื้อดู ตอนนี้ก็มีน้ำมันเกียร์ไหลแล้ว นี่แค่ยกรถนะ อ๋อ นองเลย โอเค เดี๋ยวผมก็จะรื้อล้อนะ ชักเพลาออกมาดู แล้วก็จะดูว่าอะไรเสียบ้าง ตอนนี้ก็ถอดล้อออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ รื้อแผงข้างนะครับ นี่นะครับ มันเกิดจากข้างในเนี่ยครับ หัวเพลา เดี๋ยวผมขอจัดไฟให้มันดูง่ายๆกันนะ เหมือนหัวเพลามันจะหลุดออกมาหน่อยๆนะ ประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่าหลุดได้ยังไงนะ ก็ถ้าออกมาอาการนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องชักเพลาออกมาดูเลย ดูว่าเสียที่กะโหลกเพลาหรือว่าเป็นจากในเกียร์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื้อออกมานะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ถอดหัวเพลาออกมาแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ย กะโหลกเพลาตัวไหนเสียแน่นอน แต่เดี๋ยว ตอนซ่อมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องดูอีกทีนะว่ามันยังพอล้างๆใส่จาระบีแล้วกลับมาลื่นได้ไหม แล้วก็ตัวไหนครับ ดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะ ดูแล้วยังดูเหมือนปกตินะ เดี๋ยวซูมก่อน ประมาณนี้นะ นี่นะครับ แต่เหมือนว่าหัวเพลาเนี่ยมันหลุด แล้วซีลปากซีลล่างเนี่ย หายไปเลย ข้างบนเนี่ยไอตัวเก็บน้ำมันนะฮะยังอยู่ ตัวนี้ แต่ข้างล่างเนี่ยหายไปเลย เหมือนว่าหัวเพลาเนี่ยมันหลุดออกมาสักพักแล้วล่ะ วิ่งจนเจ้าของบอกว่าน้ำมันเกียร์ มันไหลเยอะ น่าจะหลุดอยู่แล้วนะหัวเพลาข้างในแล้วก็ วิ่งแล้วหัวเพลามันตกมันก็เลยสี ไม่รู้ว่ารอบที่เราใส่ไม่ถึงตัวล็อกมันหรือเปล่า ตัวล็อกมันก็คือ กิ๊บล็อกสปริงเนี่ยครับ นี่ตัวนี้ ต้องใส่ให้ถึงข้างในนะ มันจะได้ล็อกอยู่กับ เฟืองท้ายนะครับ แล้วก็เพลาไม่หลุดออกมาเป็นไปได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันใส่ไม่ถึงหรือมันไม่ล็อกแล้วก็ไม่รู้ แล้วมันก็ทำให้หัวเพลาเนี่ยดิ้นออกมาข้างนอกพอดิ้นออกมาแล้วหัวเพลามันจะตกนิดๆ โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมลองซ่อมหัวเพลาแล้วก็ลองใส่เข้าไปดูก่อนว่าเกียร์ยังทำงานได้ปกติไหม ตอนนี้ก็ออกมาหมดแล้วนะครับทั้งซีล ผมก็แยกแล้วก็รอไปซื้ออะไหล่พรุ่งนี้นะครับ ซีลหัวเพลานะครับก็ ตอกมันออกมาตัวนี้ออกยากเหมือนกัน เพราะมันพอดีมาก ก็ เดี๋ยวลองขั้นแรกดูก่อนลองซ่อมแค่นี้ดูก่อนว่าใช้ได้ไหม ตอนนี้ผมก็จัดการทำเพลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอัดจระบีใหม่ล้างข้างในใหม่หมดนะครับเติมจระบีใหม่แล้วก็ เปลี่ยนซีลนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว อันนี้ซีลตัวใหม่เลย แท้แล้วก็พวกยางแท่นเครื่องอะไรนะครับก็เปลี่ยนเกือบหมดแล้ว ข้างหลัง แล้วก็ข้างบนพวกนี้เปลี่ยนเกือบหมดแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เพลาเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสนิทเลย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ซอกนี้นะครับ ก็จะต้อง ให้เหล็กเนี่ยครอบตัวซีลให้มิดเลยนะครับ ถ้าไม่มิดก็มีโอกาสหลุดนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ใส่เพลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เติมน้ำมันเกียร์เรียบร้อยเลื่อนออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีน้ำมันรั่วไหม นี่นะครับ ก็ไม่มีหยดเลย ก็น่าจะใช้ได้แหละฮะ ประมาณว่าหัวเพลามันหลุดนะฮะแล้วก็วิ่งจนมันสะบัด แล้วก็ถอนออกมา แล้วก็ตีขอบซีลซะ พังเลย โอเคเดี๋ยวผมไปทดลองวิ่งกัน